เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ การคูณเศษส่วนเดี๋ยวใครได้ชุดที่หกสิบเอ็ดนะคะนักเรียนดูนะ ส่วนถ้าใครได้ชุดที่ห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดนี้ด้วยกันก่อนเลยค่ะ ชุดที่หกสิบเอ็ดนะคะ จากที่สอนที่โรงเรียนเนาะอาจารย์บอกว่าเราจะตัดได้หรือเรามันเหมือนการหาเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ มันเหมือนการหาเศษส่วนอย่างต่ำทำไมอาจารย์ต้องสอนก่อนล่ะ เพราะว่านักเรียนจะได้ไปใช้ในการหาเศษส่วนอย่างต่ำได้คล่องนะคะ ฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งนะคะ ตัวเศษกับตัวส่วนสามารถหารกันได้ ฉะนั้นมันก็คืออย่างนี้ค่ะ มันจะอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้ สี่สิบคูณยี่สิบหก ตัวเศษกับตัวเศษคูณกันได้ ตัวส่วนกับตัวส่วนคูณกันได้ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเอ่อเอาตัวเศษมาหารตัวส่วนได้นะคะ เหมือนทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เดี๋ยวมาช่วยกันดูนะ เช่น สี่สิบ กับ สี่สิบแปด ค่ะ สี่สิบ กับ สี่สิบแปด มีอะไรมาหารทั้งสองจำนวนได้ลงตัวไหม ก็ ถ้าสมมตินักเรียนแบบ อ๋อ รู้ว่ามันเป็นจำนวนคู่ สองหารลงตัวเสมอนะคะ นักเรียนก็ใช้ สอง หาร สี่สิบ กับ สี่สิบแปด ก็ได้ หรือบางคนบอกอาจารย์คะมันอยู่ในสูตรคูณแม่แปดไงคะ เราก็ท่องแม่แปดได้เลย แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แต่ใครใช้แม่สองนะคะ นักเรียนก็ตัดไปเรื่อยๆได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ อันนี้ ตัวเศษกับตัวส่วนสามารถหารกันได้เนาะ ฉะนั้นเนี่ยหรือสามารถตัดกันได้หาจำนวนอะไรก็ได้ที่มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้ลงตัวทั้งสองจำนวนนะคะ ต้องเอ่อต้องหาทีละสองจำนวนนะ ต่อไป หกกับยี่สิบหกเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะ เราอาจจะ เอ่อใช้แม่สองเนาะ ก็เป็นสอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ใช้สองมาหารทั้งหกและยี่สิบหกได้ลงตัว ฉะนั้นก็ท่องแม่สองเลย สอง สาม หก แล้วก็สองไปหารยี่สิบหกได้สิบสาม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือห้า สาม สิบสาม สามสิบเก้า ก็ดูว่าห้ากับสามสิบเก้าตัดกันไม่ลงตัวแน่นอนเลยสามกับสิบสามไม่มีอะไรมาหารได้ลงตัวทั้งสองจำนวนแน่เลย ลองดูสิบสามกับสามสิบเก้า ลองดูว่าสิบสามคูณได้สามสิบเก้าไหม สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหก สิบสามคูณสามได้สามสิบเก้า ก็ตัดนี้ ท่องแม่สุดคูณมาสิบสามเลย สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสามคูณสามได้สามสิบเก้า เสร็จแล้วห้ากับสามมีอะไรหารทั้งสองจำนวนได้ลงตัวไหม ไม่มี สามกับหนึ่งมีอะไรมาหารทั้งสองจำนวนได้ลงตัวไหม ไม่มี ฉะนั้นเราก็เอาเศษคูณเศษที่เหลือ เอาตัวที่เหลือค่ะเนี่ย ที่เหลือมาคูณกัน ก็จะเป็นตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน ห้าคูณหนึ่งได้ ห้า สามคูณสามได้ เก้า ฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษห้าส่วนเก้า หรือบางคนบอกไม่จับคูณแบบนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ นักเรียนก็ทำแบบนี้ หรือบางคนบอกว่าอาจารย์คะหนูที่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าใช้แม่สองก็ได้นะ ก็ สองคูณยี่สิบได้สี่สิบ อ่ะ สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด ตัดอีก เอาแม่สอง สองคูณสิบได้ยี่สิบ สอง สิบสองได้ยี่สิบสี่ ยังเป็นสิบกับสิบสองเป็นจำนวนคู่อีก ตัดอีก สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง เห็นไหมคะ ว่ามันก็ได้เศษห้าส่วนหกเหมือนกันกับตรงนี้ นี่เหลือห้ากับหกเหมือนกัน จากนั้นจะใช้อะไรตัดก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเหลือหกกับยี่สิบหก ก็เอาแม่สองมาตัดได้ ก็สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ก็เหลือเหมือนเดิมไหม เหลือสาม สิบสาม ห้า สาม เก้า ก็สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สาม สาม เก้า มันก็เหลือนี่ไง ห้า หนึ่ง สาม สาม เพราะมันไม่มีจำนวนอะไรที่มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ทั้งสองจำนวนแล้วนะคะ ฉะนั้นก็ห้าคูณหนึ่งได้ห้า สามคูณสามได้เก้า แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลย ต่อไปค่ะ แม่ข้อสองค่ะ เอ่อ สามสิบแปด เจ็ดสิบหก ตัวเลขดูเยอะจัง ลองดูซิ สามสิบแปด คูณเลยได้เจ็ดสิบหกไหม สามสิบแปด คูณสอง ได้เจ็ดสิบหก ฉะนั้นเราก็ใช้แม่สามสิบแปดเลยก็ได้นะคะ คือคูณแม่สามสิบแปด สามสิบแปด คูณหนึ่งได้สามสิบแปด สามสิบแปด คูณสองได้เจ็ดสิบหก หรือบางคนบอกอาจารย์คะหนูใช้แม่สองได้ไหม ได้ ใช้แม่สองได้นะคะ แต่มันจะนานนิดนึงนะ หรือจะใช้นอกเหนือจากแม่สองก็ได้ ถ้ามันหารทั้งสองจำนวนได้ลงตัว ต่อไปตัดเศษกับตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ สองกับยี่สิบสี่ เป็นจำนวนคู่ทั้งสองจำนวนใช้แม่สองได้ สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะคะ ก็จะเหลือ สิบสอง กับ สิบห้า เพราะอันนี้ หนึ่ง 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 ยังไงมันก็มีแค่หนึ่งที่หารลงตัวอยู่แล้วเนาะ สิบสอง กับ สิบห้า ใช้แม่อะไรคะ ใช้แม่สามเนาะ ท่องเลย สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า เหลือแค่สี่กับห้า ก็ เศษสี่ส่วนห้าเลย เพราะว่าเราเอาสี่ไปคูณหนึ่งได้สี่ ห้าคูณหนึ่งได้ห้านะคะ ต่อไปข้อสาม โอ้โหเห็นตัวเลขเหมือนกันที่ตัวเศษกับตัวส่วนนี้อาจารย์หมูเลยนะคะ อาจารย์รีบตัดก่อนเลย สามสิบสี่คูณหนึ่งได้สามสิบสี่ แล้วก็สามสิบสี่คูณหนึ่งได้สามสิบสี่ ใช้สามสิบสี่มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ ถ้าตัวเลขเหมือนกันตัดกันเป็นหนึ่งไปเลยนะจ๊ะ ต่อไปจำนวนคู่ใช้สองมาตัดก็ได้ สอง หก สิบสอง แล้วก็เอาสองไปหารยี่สิบแปด สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด อ่า เหลือจำนวนคู่ทั้งสองจำนวนอีกแล้ว ก็สองมาตัด สอง สาม หก สอง เจ็ด สิบสี่ มีอะไรมาหารทั้งเจ็ดและสามได้ลงตัวทั้งสองจำนวนอีกไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วเราก็เอาเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณสามได้สาม ฉะนั้นก็ตอบเศษเจ็ดส่วนสาม แต่เนื่องจากมันเป็นเศษเกิน อาจารย์บอกแล้วให้ตอบเป็นจำนวนคละนะคะ ก็สาม สอง หก เหลือเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ แบบนี้นะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่ เราก็ดูว่าเนี่ยทะแยงก่อนก็ได้ ดูทะแยง หรือจะดูบนล่างก่อนก็ได้นะ ดูตัวเศษกับตัวส่วนอลองดูก่อนว่า ยี่สิบเก้าคูณเลยห้าสิบแปดมีไหม อืม พอเก้าลงคูณสองมันลงท้ายหลักหน่วยด้วยแปด ถ้า ยี่สิบเก้าคูณสองได้ห้าสิบแปดอ่าทีนี้ได้เลยตัดเลย ยี่สิบเก้า หนึ่ง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าคูณสองได้ห้าสิบแปด เสร็จแล้วเราเห็นว่าเอานี่ก็ได้นะ เอาสองกับสามสิบสองเนี่ยก็ได้นะ เอาบนกับล่างเนี่ยเศษกับส่วนก็ได้ เอาแม่สองมาตัดเนาะ สอง หนึ่ง สอง แล้วก็สอง หนึ่ง สองหรือเศษหนึ่ง สอง หกสิบสองนะคะ ต่อไปอันนี้เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้วไปดูสิบหกกับสามสิบสี่เป็นจำนวนคู่ทั้งสองจำนวนสองหารลงตัวใช้แม่สองได้เลยสอง แปด สิบหกแล้วก็เอาสองมาหารสามสิบสี่ก็สอง หนึ่ง สองหรือเศษหนึ่ง สอง เจ็ดสิบสี่ ก็จะเหลือแปดกับสิบเจ็ดนะคะมีอะไรมาหารทั้งแปดและสิบเจ็ดได้ลงตัวทั้งสองจำนวนไหมคะ ถ้าไม่มีก็เอาแปดคูณหนึ่งได้แปดนี่เอาแปด แปดนี้นะ ตัวเศษคูณตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วน ก็จะได้เป็นเศษแปดส่วนสิบเจ็ดแบบนี้นะคะต่อไปข้อห้า ข้อห้าเอาอะไรมา หาดีนะ อ่าดูสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดก่อนบ้างไหม สิบสี่กับยี่สิบเอ็ดแนวทะแยงเนาะ เพราะมันเป็นตัวเศษกับตัวส่วนเหมือนกันแม้มันจะอยู่ในแนวทะแยงนะคะก็สุขคุณแม่อะไรแม่เจ็ดอ่าเจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บนล่างได้ไหมสามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่มีไหม สาม แปด ยี่สิบสี่ก็สาม หนึ่ง สาม สาม แปด ยี่สิบสี่ ไปดูมันจะเหลือหนึ่ง แปด สอง สิบ สองกับแปดหารกันไม่ได้นะตัดกันไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นตัวส่วนกับตัวส่วนบอกแล้วว่าต้องตัดได้เฉพาะตัวเศษกับตัวส่วนเท่านั้นฉะนั้นเราก็ไปดูแปดกับสิบมันเป็นจำนวนคู่ทั้งสองจำนวนเลยใช้สองมาตัดสอง สี่ แปด สอง ห้า สี่ เสร็จแล้วห้ากับสี่มีอะไรมาหารทั้งสองจำนวนได้ลงตัวไหมไม่มีสองกับหนึ่งมีอะไรมาหารทั้งสองจำนวนไหมไม่มีเราก็ดูห้ากับสองไม่มีหนึ่งกับสี่ไม่มีงั้นจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็ได้เศษห้าส่วนแปดนะคะก็ประมาณนี้นะลองทำต่อถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาโรงเรียนวันศุกร์หน้าจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ